สำนักแต่ง GODTOWA สวัสดีครับ ผมแอดมินแมนสำหรับรถ Alphard Vellfire ที่มีปัญหาในเรื่องของช่วงล่างนะครับ รถมีอาการโคลงโยกเยกนะครับ ไม่ยึดเกาะถนน สาเหตุหลักๆเนี่ยก็เกิดจากรถที่มี body ขนาดใหญ่นะครับผมทำให้เวลาขับเนี่ยในย่านความเร็วเนี่ยรถเกิดอาการโยกเวียนหัว ทางสำนักแต่ง GODTOWA ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับอัปเกรดช่วงล่างเป็นชุดเริ่มต้นที่ราคาจับต้องได้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับชุดแก้ปัญหาเริ่มต้นนะครับ อย่างแรกก็คือค้ำล่าง GODTOWA ครับ ชุดค้ำล่างตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วย หก จุดนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดเนี่ยก็จะมีอยู่ ห้า จุดด้วยกัน มีฟังก์ชันการทำงานอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือช่วยในเรื่องของลดอาการโคลงของตัวรถนะครับสองก็คือทำให้ตัวรถเนี่ยควบคุมได้ง่ายขึ้น รู้สึกไม่ฝืนนะครับ แล้วอย่างที่สามเนี่ยก็ยังสามารถแก้เรื่องปัญหาของอาการเวียนหัวสำหรับผู้ที่นั่งโดยสารตอนหลังได้อีกนะครับ ชุดแรกนะครับก็จะเป็นชุดค้ำหน้านะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้ สามตัวนี้ก็คือจะคอยควบคุมการทำงานของการขับเคลื่อนของด้านหน้านะครับ ช่วยทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ช่วยทำให้การยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นแน่นอน ต่อไปนะครับชุดที่สองนะครับก็จะเป็นชุดกันโคลงด้านข้างนะครับ ของเดิมของด้านข้างเนี่ยครับผมก็จะมีขนาดเล็กนะครับ เมื่อเทียบกับของชุดใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปให้กับลูกค้า เนี่ยก็คือสาเหตุหลักๆนะครับผมที่ทำให้ตัวรถเนี่ยเกิดอาการโยกนะครับเกิดอาการโคลงเกิดอาการส่ายพอเราเสริมตัวนี้เข้าไปนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับรถไม่เกิดการสะบัดรถไม่เกิดอาการโคลงและที่สำคัญก็คือช่วย support แรงกระแทกนะครับเพื่อทำให้ผู้นั่งโดยสารตอนกลางเนี่ยนั่งสบายขึ้นรู้สึกไม่เวียนหัว ก็สำหรับชุดค้ำล่าง GODTOWA นะครับทางสินค้าของร้านเราเนี่ยรับประกัน เจ็ด วันนะครับลูกค้าท่านไหนใส่ไปแล้วไม่เห็นผล ก็สามารถนำมาเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่น หรือว่าคืนเงินจำนวนเต็มได้เลยนะครับผม ต่อไปชุดที่สองนะครับก็จะเป็นชุด GODZILLA Balance นะครับผม ชุดนี้ทำหน้าที่ยังไง ชุดนี้ก็คือช่วยทำหน้าที่ในการซับแรงกระแทกจากโช้คหลัง ช่วยทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ชุดตัวนี้ก็คือคอยลดการท้ายสะบัดของตัวรถ และช่วยลดอาการโยกของตัวรถนะครับทำให้เวลาเราขับขี่ในย่านความเร็วเนี่ยมันนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับผม สำหรับชุดตัวนี้แน่นอนครับการรับประกันของเราก็มีเหมือนกัน นั่นก็คือใส่ไปแล้วภายใน เจ็ด วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินได้ หรือว่านำมาเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่นได้นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชุดอัปเกรดช่วงล่างเริ่มต้นนะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการหลังการขายให้นะครับภายใน เจ็ด วันลูกค้าไม่พอใจเนี่ยยินดีคืนเงินได้ หรือว่ามาเปลี่ยนเป็นสินค้าอย่างอื่นได้นะครับและที่สำคัญลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองหรือว่ามา test ก่อนก็ได้นะครับทางเราเนี่ยมีรถคอย support ให้ลูกค้าได้ทดลองได้ test กันอยู่สำหรับลูกค้าที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาที่เพจ Facebook ของทางร้านได้ที่ GODTOWA Thailand นะครับหรือทักเข้ามาสอบถามได้ที่ LINE แอดของทางร้าน GODTOWA นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจของร้านและทาง YouTube ของร้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินแมนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ